สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนกับผมแชมป์พีรพลวันนี้มีทั้งบาสมีทั้งเทนนิสและก็มีฟุตบอลคุณผู้ชมครับเริ่มจากฟุตบอลที่อังกฤษก่อนนี่คือถ้วยลีกคัพเป็นถ้วยที่ลิเวอร์พูลบอกว่าถนัดมากเพราะว่าลีกคัพนี้เป็นรายการที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์มากที่สุดนะครับ8สมัยเชลซีเนี่ยเป็นแค่5แมนยูเป็นแค่4อาร์เซนอลรู้สึกจะเป็นแค่2ครั้งนี่คือถ้วยที่ลิเวอร์พูลบอกว่า เก่งถ้วยนี้ ก่อนแข่งมีข่าวดีด้วยคูตินโญ่สุดยอดกองกลางตัวรุกบราซิลต่อสัญญากับทีมทุกอย่างมันสวยงามหมดลีกคัพตอนนี้มาถึงรอบรองชนะเลิศแข่งกัน2นัดลิเวอร์พูลเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนัดแรกเซาท์แฮมป์ตันชนะ 1-0 นัดนี้กลับมาเล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลแฟนๆทุกคนก็คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะ2ลูกไม่น่าจะเป็นปัญหาตามคาดลิเวอร์พูลลุยแหลก ลุยแหลกไม่ว่าแต่จะยิงได้หรือไม่ได้ดราม่าครับ
The second half as they were more or less throughout the first.
ลิเวอร์พูลใน ชุดแดงนะครับ เริ่มขึ้นมาทางด้านของเอมเรจัน
Coutinho.
มิดฟิลด์เยอรมันซัดลูกนี้โกเซฟแล้วลูกนี้เข้าหรือเปล่าครับ
He's hooked it out!
กรรมการ
And Steven on that
ได้ดู ภาพช้านะครับ ดูฮะ
in this day and age.
โกเซฟแล้วโกก็
The age of the 21st century.
ควัก ตวัดออกมา ตามกฎบอล
There have been closer ones than that, but
ต้องข้ามทั้งลูก ฉะนั้นกรณีนี้ไม่เป็นประตูครับ ลิเวอร์พูลบุกเยอะ
Sims has played in Shane Long, who can settle it.
หลังโล่งและช่วงท้ายโดนเชนลองนะครับ
Shane Long takes Southampton to Wembley.
กองกลางจากไอร์แลนด์ครับ เซาท์แฮมป์ตันบุกมา ชนะ
Telling goal. Didn't young Sims do well?
1-0 นะ ฮะ สกอร์รวมเซาท์แฮมป์ตันชนะ
And once Long had it, Sims at pace.
2-0 จะเข้ารอบชิงไปเจอผู้ชนะระหว่างฮาวแล้วก็แมนยูครับเซาท์แฮมป์ตันนี่เคยเข้ารอบชิงเมื่อเกือบ 40 ปีก่อนแต่ไม่ได้แชมป์แต่ครั้งนี้ชนะลิเวอร์พูลเข้าไปความมั่นใจเต็มร้อยแต่จะเจอกับใครเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคำตอบนะครับ